ครับกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้อง ประชาชนคนไทยที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องที่ประกอบอาชีพ แรงงานอิสระและกึ่ง แรงงานอิสระครับตอนนี้ผมดร.สถิระ เพ็งประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี พรรคกล้าธรรมครับพร้อมทั้งเพื่อนๆสมาชิกจากพรรคกล้าธรรม ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสสประกรณ์ท่านสสชวลิตท่านสส ก้องเกียรติและสสชัยยาภวานะครับเพื่อวันนี้มา นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องผู้ประกอบอาชีพแรงงานอิสระและอิสระว่าวันนี้ทางพรรคกล้าธรรมเรานั้น เราจะยื่นร่างพระราชบัญญัติ ส่งเสริมและคุ้มครอง ผู้ประกอบอาชีพ อิสระและกึ่งอิสระ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ เศรษฐกิจของเมืองไทยนั้นผู้ประกอบอาชีพอิสระ สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนให้กับประเทศไทย 2.2 ล้านล้านบาทในแต่ละปี เราไม่สามารถลืมความสำคัญในสิ่งนี้ที่ผู้ประกอบอาชีพเหล่านี้ ได้สร้างเศรษฐกิจให้กับเมืองไทยมาโดยตลอด ผู้ประกอบอาชีพอิสระและกึ่งอิสระมีอะไรบ้างครับ อาชีพประเภทช่างทุกประเภท ช่างเย็บผ้าช่างทำผมช่างตัดผมช่างทำเล็บช่างประปาช่างไฟฟ้ารวมถึงแม้กระทั่งช่างก่อสร้าง พระราชบัญญัติคุ้มครองนี้ ทั้งส่งเสริมแล้วก็ปกป้อง เรียกคืนความยุติธรรมและการโดนเอาเปรียบ จากผู้ประกอบการ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ อาชีพ content creator อาชีพยูทูบเบอร์รวมถึงแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์ เดตรี MC DJ นี่คือเราคุ้มครองพระราชบัญญัตินี้ที่ทางพรรคกล้าธรรมได้ร่างไว้ ส่วนอาชีพอิสระนั้นก็จะเป็นไรเดอร์ต่างๆไรเดอร์ขนส่งสาธารณะ ขนส่ง Grab ผู้ขับรถ Grab ผู้ขับรถแม้กระทั่งคนขับรถแท็กซี่ หรือแม้กระทั่งอาชีพอิสระที่รับมาทำงานที่บ้าน พนักงานทำความสะอาดที่ผมนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอาชีพเหล่านี้สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ ผมนำเรียนไปแล้ว 2.2 ล้านบาทแล้วเหตุไฉนเราถึงไม่ได้ มีพระราชบัญญัติคุ้มครอง พวกเขาเหล่านี้ ซึ่งเป็นพี่น้องคนไทยซึ่งสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงและทางอ้อมให้กับพี่น้องคนไทยพรรคกล้าธรรมเราเห็นความสำคัญมาโดยตลอด ราชบัญญัติฉบับนี้ อาชีพเหล่านี้ทั้งอิสระและอิสระจะได้อะไร ในการจัดตั้งกองทุนครับเพื่อกู้ยืม เพื่อสนับสนุนพัฒนาวิชาชีพ ทั้งแรงงานทักษะและการให้ความรู้ และที่สำคัญครับมีการตั้ง อาจจะเรียกว่าสหภาพแรงงานอิสระและกึ่งอิสระก็ได้ เป็นสภาองค์กรอาชีพอิสระเป็นสภาองค์กรอาชีพกึ่งอิสระ นี่คือสิ่งที่พี่น้องผู้ประกอบอาชีพอิสระนี้จะได้รับจากพระราชบัญญัติที่พรรคกล้าธรรมเรา ได้ร่างไว้เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีสู่สภา และผมก็เชื่อว่าพี่น้องทุกๆพรรคการเมือง ให้ความสำคัญกับอาชีพแรงงานอิสระกึ่งอิสระเช่นกันตรวจจากกระทรวงแรงงานพระราชบัญญัติแบบนี้ ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงคือกระทรวงแรงงานครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับ เราจะลืมอาชีพเหล่านี้ไม่ได้ เราจะลืมให้ความสำคัญกับคุ้มครองกับอาชีพเหล่านี้ไม่ได้เพราะว่า อาชีพเหล่านี้จะต้อง นำเศรษฐกิจเมืองไทยในขณะที่เราประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาชายแดน สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พรรคกล้าธรรมนำเป็นห่วงโดยตลอดก็คือการนำเม็ดเงินมาสู่ ในแต่ละพื้นที่ทั้งชุมชนระดับตำบลอำเภอและก็จังหวัด ครับขอบคุณกับสื่อมวลชนครับมีคำถามไหมครับ ต่อไปขอให้ท่านชัยพามได้แถลงต่อครับขอบคุณครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมปวดชัยพวานครับ ผมกลับมาแล้วครับ ก็ ตัวพรบตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ปูอัดนั้นได้ลงชื่อในตัวพรบส่งเสริมคุ้มครองแรงงานอิสระนี้ด้วยผมอยากจะย้ำแบบนี้ครับว่าผมทราบดีครับ คนที่กำลังฟังที่ผมสื่อสารอยู่นั้นผมรู้ตัวครับว่าระยะเวลาในการที่ผมจะอยู่ในสภานั้นก็คงอีกไม่นานแต่คำสัญญาที่ยังเคยให้ไว้ตั้งแต่อดีตพรรคที่ผมเคยสังกัดนั้นเนี่ย วันนี้ก็เป็นการนำสู่ให้เกิดขึ้นจริงในอนาคตได้นั่นคือพรบแรงงานอิสระตัวนี้ครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างครับว่า พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่เนี่ยว่าพรบแรงงานอิสระตัวนี้ เราได้ประโยชน์อะไรปวดผมยกตัวอย่างอย่างแรกก็คือเรื่องของความมั่นคงและสวัสดิการ วันนี้ถามว่าพี่น้องไรเดอร์หรือในพื้นที่ผมนั้นประสบอุบัติเหตุขาขาด ถามว่าเขาได้อะไร ไม่มีอะไรรองรับเขาเลยครับ ถามว่ารายได้ที่เป็นธรรม วันนี้จากค่ารอบต่อวัน50วันนี้สุทธิแล้วเหลือ28บาท peak time ก็ไม่มีตากแดดตากฝนไม่ใช่แค่เพียงตัวเองแต่กลายเป็นงานหลักพาแฟนพาภรรยาพาลูกไปขับขี่ด้วยวันนี้ความเป็นธรรมตรงนั้นอยู่ตรงไหน การป้องกันเอาเปรียบจากแพลตฟอร์มพี่น้องประชาชนหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าบางทีพี่น้องไรเดอร์เหล่านี้ก็ถูกการปิด Account โดยที่ไม่เป็นธรรมและไม่สามารถวีโต้ได้เลย และแน่นอนครับพรบตัวนี้ผมยืนยันครับว่าสิทธิการรวมตัวนั้นวันนี้หลายท่านในแรงงานอิสระต่างๆทุกอาชีพนี่มีการตั้งองค์กรของตัวเองมาสะท้อนถึงปัญหาของตัวเองแต่ไม่เคยมีเอาเสียงตัวนี้มานำเสนอสู่ในการแก้ไขเองได้โดยตรงตัวพรบตัวนี้ครับ จะทำให้ท่านมีศักดิ์และสิทธิ์ในการตั้งแรงงานอิสระขึ้นมา และก็ ขอผลประโยชน์ที่ท่านพึงจะได้รับจากสิ่งต่างๆที่ท่านควรจะได้รับ นี่คือการ bottom up ขึ้นมาและเอาอำนาจนี่ครับคืนให้กับประชาชนที่ต้องการจะเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพในส่วนของแรงงานอิสระต่างๆผมยืนยันนะครับว่า20 ล้านคน จะได้ประโยชน์กับพรบตัวนี้ และผมหวังว่าใน4 เดือนนี้แหละครับครม.นี้จะผ่านวาระพรบการเงินอันนี้เข้าสู่สภา และนี่จะเป็นประตูจริงๆครับที่เราจะบอกหาเสียงตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่า เราจะเพิ่มเงินให้ไรเดอร์คนนั้นเราจะเพิ่มสวัสดิการตรงนี้แต่ถ้าไม่มีประตูพรบคุ้มครองแรงงานอิสระตัวนี้ไม่สามารถทำได้แน่นอนเพราะฉะนั้นผมอยากเชิญชวนทุกพรรคการเมืองครับ สามารถประกบได้เลยในอนาคตแล้วผลักดันพรบตัวนี้ให้รู้ว่าอย่างน้อยสมัยนี้ครม.นี้กำลังทำอะไรให้พี่น้องประชาชนและผมหวังว่าการสื่อสารนี้ฝากพี่น้องสื่อมวลชนครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นคือการ ทำสิทธิพื้นฐานของแรงงานอิสระทุกคนให้มีโอกาสในการมีชีวิตที่ดีที่เท่ากันขอบคุณมากครับ
ผมอยากให้ทาง สื่อมวลชนมีคำถามเช่นกันเพราะว่า จะมีหลายอาชีพนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย บุคคลรอบกายทุกท่านเนี่ย ทราบว่าอาชีพแต่ละอาชีพที่ผมกล่าวไปเนี่ย มีได้รับผลกระทบมากนะครับที่สำคัญเลยครับพระราชบัญญัตินี้เรากำหนดให้มี ทุกอาชีพที่อยู่ในกำหนดในพระราชบัญญัติฉบับนี้จะมีได้รับการสังคมตามมาตรา 33 และมีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำคิดเป็นรายชั่วโมงให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระและกึ่งอิสระด้วยเช่นกัน เทียบเท่ากับแรงงานประจำทุกท่านครับ แรงงานอิสระและกึ่งอิสระนี้ต่อไปนี้ถ้าพระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่าน จะสามารถคุ้มครองและเรียกสิทธิผ่านทางองค์กรและสภาองค์กรของ อาชีพอิสระและกึ่งอิสระนี้ได้ เขาสภาองค์กรเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของผู้ประกอบอาชีพ ที่ผมได้นำเรียนมา อันนี้คือสิ่งสำคัญครับ อนาคต จะเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มก็ดีหรือการทำ manual ก็ดี อาชีพประเภทนี้ มีมาตั้งแต่อดีตแล้ว หลายสิบปีชั่วลูกชั่วหลานตอนนี้เราอยู่ปัจจุบันแล้วเราจะทำให้อนาคตของอาชีพเหล่านี้ ก้าวทันตามเทคโนโลยีครับพี่น้องสื่อมวลชน วันนี้ทางพรรคกล้าธรรม กราบขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ